ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วย วันนี้เราจะมาเล่นเกมผีดำที่สยองที่สุดในโลกนะทุกคน ก็พูดจะไปทำไม ก็ได้ให้กับตัวรอด ถ้าทุกคนอยากปรับอะไรก็ปรับโลกนะ ผมไม่ปรับหรอก มันมีสองโหมด ถ้าทุกคนเลือกโหมดนี้ทุกคนจะอยู่บ้านแล้ว โหมดนี้ทุกคนจะรำคาญไม่เพราะมันที่ได้สองคนนะทุกคน ผมว่าเล่นคนเดียวดีกว่า ทุกคนจะรำคาญการเดินของเพื่อน ประมาณนี้เลยนะอันแรกเนี่ย แล้วกูทำคลิปอยู่หรือเปล่าเนี่ย อ๋อทำคลิปอยู่ด้วย แล้วไม่ให้ ไม่ต้องกดอะไรเลยนะ เฮ้ย นี่นะจะมาอยู่นี่ ท่านผู้ชม แล้ววิธีการ ว้าว ไปยังไงอ๋อ เปิดก็ไม่ได้ทุกคน กุญแจดำอ้วนนี่ไงกุญแจ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะ เดี๋ยวผมจะ มีคลิปตอนนั้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูในโหมดนี้กันนะทุกคน เราก็จะโดนกับดักเลยนะทุกคน ของข้อมูลน้อยจังเลย กับดักทุกคน ทำแปลกประหลาดประมาณนี้ทุกคนในแมปอันนี้ ถ้าเกิดสำหรับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งให้ผมด้วยนะได้อันนี้บ๊ายบายนะทุกคน
นานก่อนเข้าวงการบันเทิงเรียกได้ว่าแม้จะโด่งดังกันมากขนาด
อ๋อ